กำลังเห็ดจับปลากินนี่
สบายดีพี่น้องมื้อนี้
มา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 
ไม่กับข้าวกิน
เสี่ยวกบบานนาเตยเฮามีแต่คนลาวเฮาได้นี่
มีแต่กล้องเลยทั้งนี้กันช่องเลย
แมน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 
นี่พี่น้องสิก้อยปลามัน ไอ้เจ๊ไอ้
มา
เออนี่
เจ๊
รีวิว
นี่นี่
นี่ปลานิ่นนี่ นี่เด้นี่นี่แม่ครัวนี่เฮียติ๊บ
ขยับเข้ามาซูมเข้ามาเห็นตัวปลาได้ชัด
กำลังรีวิวตอนนี้ หมอหุงข้าว
นี่พี่น้องมาเช็ดก้อยปลากิน
เขายังบ่ทันได้สุกเบิ่งรถนี่
สวัสดีทุกคนสวัสดีตอนนี้ทุกคนอยู่ที่
คนคนมันในเตยยัง ป่านนี้ก็ไม่เท่ากัน
ช่อง
เท่ายัง
มันมันเดียวกับไผก็
โกโก้สาวบ้านโพสีแก้วเนาะ
ไม่เท่าติดกว่า
วันนี้เป็น
ไม่เท่า
จะมา
เรื่องบักจองนะบ่
ผม
นี่พี่น้อง
ฮะ
เรื่องบักจองบ่
ปลาครับ
ยังแล้วเราซื้อติด
อันนี้แก้ข้าวเลยพี่น้อง หน่อยหนึ่ง
นี่
อันเดียวกันละว่ากับไอ้บุญมาเปล่า
นี่นี่แบบแบบ
เออเดียวกัน
แบบยากครับแบบ
คนกับตระกูลเดียวกันแล้วกับคนถือติ๊ก
ก็เผา
อืม
เราเราก็เป็นไม่เท่ากันเนาะ
เผาสดๆเลย
เพราะว่า แม่เราเอื้นเอื้นพ่อคอยกันนะบ่าว
หั่นหั่นเป็นชิ้นน้อยๆเด้อเดี๋ยวสิคั่นมะนาวเดี๋ยวสิปรุงเนาะ
อย่างนี้มีชมแล้วหมด
หั่นชิ้น ชิ้นน้อยๆคั่นมะนาว
ชมแล้วหมดเนี่ย
ไปว่าเนี่ยเขาสิได้ยิน
นี่พี่น้องแบบกินแบบบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ครัว
กินแบบหมู่แบบพวกเฮาแหละเพราะว่าเฮา
วังงานแต่งเราจะได้ไปบ่
อันนี้บอสเขาเก็บของเรา
อยู่นำกันมีแต่คนลาวหักกันคืออ้ายคือน้องเนาะเฮาบ่ได้
ยุบโม่ได้ดู
หักกันคืออ้ายคือน้อง อยู่นำกันหลายคนอยู่พี่น้อง บ่ผิดบ่เลวกันดอก
อันนี้เรียน
ว่าเฮาอยู่เฮาหักกัน
ต้องเพิ่นนะเด้ผู้ติดตามล่ะ
อันนี้ก็เฮ็ด พี่น้องอันนี้หมอนี่ก็สิเฮ็ดคือกันนี่
เออนี่ ไอดอไอดอ
นี่นี่นี่
อืม
ง่ายกว่าจังเนาะ
คนลาวหางานพี่น้องเอ้ย
นี่ พอดีพอดี
ฮะ
พอดี พอจะเต็มหน้าหู
กินหยังอันนะ
หล่อมาก
สดร้อน
นั่นก่อนนี่หมอผู้ซอยนี่หล่อเราอันนั้นภรรยาเออ
คนลาวนำกันพี่น้องเอ้ยอยู่นำกัน
กินล้ำใส่
กิน
หมอว่าจะขอเงินไปซื้อเบียร์
อยู่นำกันหักกัน
ซื้อเบียร์
ม่วนอยู่พี่น้องอยู่นำกันหลายคน
มึงสิว่าหยังกับเบิ่งแล้วแน่ละหากันลงมา
แค่ แค่สี่สิบบาทเอง
มึงจะซื้อให้เรากินมึงก็ซื้อ มึงให้ว่าเสียงดังไร
เด้พี่น้อง
เบิ้ง
หั่นน้อยๆเดี๋ยวเฮาเอาไปคั่นบักนาวพี่น้อง
ขนาดว่าสำนียังยังมาเทียงกัน
อย่าอ้วนกัน
ไก่เลยเด้อไก่มันที่ถือปีกเลยเด้อ
มันมีหลายช่องพี่น้อง
เอ๊ะต้องคุยเป็นน้ำบ่
เฮ็ดนำกัน
อยู่แน่ผู้ใหญ่ผู้น้อย
ฮะ
ว่าจะบ่อยากดังบ่
ก็ได้
ยังไง
บางนักกระดูกจะกางเกงในสองหน้า
แต่เนี่ยว่า
เจ้านี่ก็เจ้าเผาป่าพี่น้อง
โว้ย
คุณหน้าอันนี้ก็ เอ้าป้ามันนี่น้ำหนีเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแล้ว
ปลาเผา
ลงเลยเนาะอ่าบาทเท่ามามามากินน้ำกัน
ขนาดคนมีซ่องก็ยังบอกกล้าลงบ่อย
โอ้ วานนี่ ตอนนี้นะครับ
ตั้งชื่อช่องก็ได้
ช่วงนี้บาง บางกอกตลาดสีดำ
เจ้าตำบักหุ่งพี่น้อง
ไอ้อ้วนไปแล้วไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
ตั้งในตำบักหุ่ง
กูอื้อน้ำลายเนาะก็มี
ไอ้อ้วน
นี่ตั้งแต่อือกล่องไปทางคอย
พระเจ้าหนีมัน
เขาไปเขากล้องเนี่ย
ไปเอาย่านกล้องพระเจ้าหนีมัน
บ่อยากดังบ่ จะให้คนเล่าทั่วประเทศไทยนี่เขาเบิ่งนะ
ค่ะ
สิบอกวิธีเฮ็ดเด้อผู้ใดบ่ทันได้เคยเฮ็ดกินเฮ็ดหยังเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่นะสมมุติว่าอยากย่ำเฮ็ดบ่เป็นเข้ามาเบิ่งคลิปข่อยก็ได้ วิธีเฮ็ด
มึงก็มีซ่องของเขาจะบอกมึงลงอ่ะ
คือ ก็มีหั้นแหล้วว่า
ซ่องอะไรไอ้เหี้ย
ช่องว่าง
ซ่องว่ะ
ก็ยังบ่มีก็มันต้องว่างไว้ก่อนตัว เนาะ สิบอก
แต่เขาได้เลย
เบิ่งพี่น้อง
ขั้นที่สามมันก็มานี่
เกี่ยมต้มน้ำไหม เกี่ยม
แหกออกแบบนี้เด้อ
ให้ผู้ภาคผู้ภาคผู้ภาคให้ผู้
ต้มน้ำ
แหกออกแบบนี้ก็
ภาคเบิ่ง ชีวิตแรงงาน
ล้างน้ำ
โอ
ลาวเฮาพี่น้องแบบ
ชีวิตของเฮา
้ยเหียดกินเลยบ่ได้เห็ดเลยบาท
นี้แหละ
โอ้ยบ่ต้องย่านนะพยุงพยาธิอีหยังหั่น
นี้
ขี่ไม่ได้ใส่อยู่วะ
ที่มันแห้งคักนี่ผมอำลำเลยมกใส่นี่
บ่ขี่บ่เอาเด้อ ซอยรถซอยรถ
บ่แม่นว่าสิแม่นปลาหยอกปลาใหญ่ดอกพี่น้องอย่าเฮ็ดโอเคโอเค
โอ้เก็บเขาบ่เบิด
มีแต่ยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ยนี่นี่มีแต่คนอยากเห็นช่อง
เย่ เฮียกบเฮียกบ
ให้น้องเฮ็ดนับสนับสนุนน้องอยู่พี่น้องเอ้ย
คนลาวคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ลูกคนเขมร
สนับสนุนเพิ่นอยู่เพิ่นพยายามเฮ็ดก็ได้
เขมรหายังหน้าตาบ่ดีก็ยังว่าเขมรเขมรเขาหน้าตาดีเด้ เจ้าก็จะถ่ายส่งข่อยบ่ใส่กางเกงใน
โอ้ยปลาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
ว่าเขาเจ้าอยากเฮ็ดก็สนับสนุนเขาเจ้าให้เขาเจ้าเฮ็ด
เจ้าว่าบ่
เป็นยังเป็นยัง
เอาปลานิ่นดีกว่าว่าเนาะ
ดีก็อยู่ซื่อ
ปลานิ่นนะ
ฮะ
ๆอืมๆคันตัวใดมันเละเอาต้มรสคันตัวใดมันเละนะ
ปลาเนี่ยไม่ได้เรื่องอ่ะเอาไว้นั่นดีกว่า
อืมตัวใดมันเละ
เดี๋ยวเอาเอาไว้
คิวไปเลือกปลานินมาให้อ้ายนำ
ต้มรส ไปเลือกปลานินไปเลือกปลานิน
มันบ่ได้เรื่องนะ
มึงบ่ต้องดอกเดี๋ยวไอ้ไทยเอง
เอ๊ะโอ้ยบ่อยากเบี้ยเด้อบ่ น้องกบ น่าสิขอเงินตั้งสี่สิบบาทไปซื้อเบียร์
ถึง ถึง
ว้าวมานา
ถึงอยู่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย แนวแก้ข้าวกันนี่เด้
ขอเงินแน่สี่สิบบาทซื้อเบียร์พองมากิน
ขวดเดียวกินหลายคนบ่เมาดอก
สิซื้อไปเห็นหยังเบียร์ กินหาของมาเลยไปโหลดลอยนึง
กินกูมือกูเว้นดิ
ไปไป
เออกินคู่มือคู่เว้น
ว่าสิว่าสิซื้อไปขาของนี่นะ
เออ
ลอยหนึ่งหาไปโลดดิ
แอน โอ้หามีดอีกแล้ว กินเบียร์มาแล้วทุกจานเบิ่งดิ
ใส่ เดี๋ยวไปก่อนทำ
เดี๋ยวสิปิดคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องสำนี้ก่อน
เอาขี่มันออกว่ามา
ปลานิ่นสดๆเลย
เดี๋ยวไปเฮ็ดก่อนเดี๋ยวจะเบิ่ง
ทำ
อ่าจะตกเด็ด
เอาขี่มันออกว่าไปน้อง
ตกโอ้ยบ่ใส่ยังก็ไปว่างไว้แล้วแหละ
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วนี่นี่นี่
นี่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 กำลังสิไปย่าง พี่น้อง
ถึงแล้ว
มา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 
ฝากได้พี่น้องนี่
ฝากแน่ฝากแน่ฝากแน่
คนนี้
มันไม่ฝากตัวด้วย
ว่า
ผักช่องน้ำแหน่
ฝากแน่ฝากตัว
เออฝาก
ผักอะไร
เลย
ก็ฝากซ่องเพิ่นนั่นแหละ
พี่น้องชาวลาวเฮา
ซ่องซื้อนี่ใด
ข่อยยังบ่ตั้งช่อง
อ่า
มึงสิลงช่องกูบ่
อยู่
ทางแน่ทางแน่
เดี๋ยวช่องอ้ายอย่างแหละ
ช่องกู
ฝากช่องอ้ายแหละ
หน้าเพิ่นนี่ ดากมอลั่นน่ะเบิร์นเบิดนะ
ปืนเมื่อไหร่
เออได้ยินแล้วจับได้เบิ่งโอ้ยมาฉันจับมาได้ก็โอ้ยโอ้ย
นี่แหละพี่น้องไอ้ชีวิต
จะปีกนะเธอ
ชีวิตแรงงานลาวเฮา วันหยุดพี่น้องเงินเดือนสิออก
มือวันจันทร์เป็นวันหยุดไปถ้าจะคิดออกถ้าจะสิบอกวันหยุด
อืม
ชีวิตแรงงานเฮาแบบนี้แหละ
อ้าเขาเอาเงินมาให้แล้วได้
มันคิดมัน ความคิดมันมันมีอย่างไม่อยากไปเที่ยว
กบ เบิ้ง
ไปซื้อหมังนาวแล้วเนี่ย
คาราโอเกะ
ความสุขเล็กๆ
เอ
ไปแล้วไป
น้อยๆ
อ
แล้ว
ว่าสิฝากเบี้ยก็ฝาก
หวน
เตะดิ
ตัวเองนาสิฝากเวียเนาะจักสอง
ปลากระตุก
ไม่ล
บอก
ก้อยดิบนะพี่น้องเนี่ย
ซื้อเจ้าฮั่น
ำเหลือตายเลย
บอยบ้าน โอน เมืองกาแก
โอเคปิดเลยปิดเลยปิดเลย
แค่นี้ก็
ปิดเลยปิดเลยกันเด้อ
สายใจเย็น
น้องกิน
แซ่บหลายแซ่บหลาย
น้องฟิวน้องฟิว
ว่ายาก
น้องฟิวพี่น้อง
แซ่บหลายเด้อนี่
เฮ้ยคอยกินก่อน
น้องฟิวน้องฟิว
ไม่ใช่บริกินนะ
ไปกินไปกิน
อ่านี่ต่อเลย
มาที่แบบนะ
ทำไมแม่
ก้อยปลาพี่น้อง
ท่านผู้ชมเอ้ย
ปลาเอาแซ่บหลายมันนี่
นี่ตำบักหุ่ง
มา มา ถ้ามีแหวนมาเนาะหักไปเลย
อันแรกขันว่าวยิงเบี้ยให้ยิงเรา
นี่แม่นทอดปลา
ผู้นั่นผู้นี่
แม่นปิ้งปลา
ไปตัดลงรถตัดลงรถ
ขั้นขั้นคอยทายบตัดก็ได้ มีมีคน
ว่าเนี่ย
เอาเลยตามสบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
โอเอเลยโอเอเลยอันดับหนึ่ง
ช่องยังช่องของเจ้านะช่องอ่ะ
พี่น้องพี่ก็กิน
ลงเฟซลงสตอรี่กับเฟซก็ได้
มาพี่เอ
ก็ใต้เนี่ย อันนี้ก็เจ็ดช่องอยู่แล้วพี่น้องเด้อฝากติดตามเราหน่อยเด้อเดี๋ยวจะตั้งช่องให้เราอยู่ เรากำลังคิดชื่อช่อง
เอาคนเจ็บยังลงดังอยู่แล้ว
ดังยังดังแหมบ
เออเออ
คนเรากินมีความสุขพี่น้องกินวันหยุดบ่ได้กินคุมื้อดอก เอากินในห้าคุมื้อมีความสุขบ่ผิดกันดอกบ่ได้อยู่กับพม่าเขมรป้างป้าง
มีแต่เราเฮาเราเฮา
มีแต่เรานี่หมอนี่ผู้ไทยพี่น้อง หมอนี่พี่น้องรู้จักไอ้เธออยู่หน้าอยู่บ่ไอ้หมอนี่มันอยู่บ้านเดียวกันนี่ ชื่อหมวยนี่พลานใกล้ๆกันแหละ มันอยู่บ้านเดียวกันกับเธออยู่หน้า
ไปไปไปเอาเหล้าให้เบ้านี่กินนะ
นี่พี่น้องเอาเข้ามาพี่นี่กินความสุขเพราะว่า
ต้มปลา
อืมเพราะว่า
ต้มปลา
เธอหนึ่งเพิ่น
กินเท่านึง
อืมเพิ่นแหละเป็นคนไปตก อ้วน อืมเพิ่นเป็นคนไปตก
ถามในบ้านยังกะฮึว่า
เจ้าอยู่บ้านใดก่อเจ้านะ
อืมสัมภาษณ์
อ่ะ
บ้านเซวังเฮียง
อ๋ออยู่เพิ่นอยู่เซบังเฮียงเด้อพี่น้องเด้อเมืองสองคอน
กระถามเรื่องงานคุณมาอยู่งานนี้กี่ปีกี่ปีแล้ว
อ่า
เอ
อย่าเพิ่งอันนั้นอย่าเพิ่ง
อ เป็นอันนี้บ่ได้
ใจเย็น
ตอนนั้นสิไป มีเราแก้วให้กันอยู่
เนาะเนาะ
ค่อยๆลงทีละคลิป
อืม
เขาไปเบิ่ง YouTube
ทางพี่ก็กินพี่น้อง
คอมเมนต์นี้
คนบ้าบ้าคือบ้า
สำนี้แต่แรงงานลาวเฮาเบิดเนี่ย
อืม
เพราะว่าแรงงานกินแบบ
นี่ข้าวก่อนกินกับข้าวข้าวเจ้าบาน
เบิ่นเบิ่นมาตื่นมาก็เฮ็ดงานแต่เช้าคือเก่าว่าเบิ่นก็ตื่นมาก็เฮ็ดงานแต่เช้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น
ลิงดงมุดแน่ขาดงมุดมันเป็นยังไง
กินน้ำกันก็บ่ได้ทะเลาะบ่ได้ตีบ่ได้ฆ่ากันดอกพี่น้องเอ้ย
ข้างนอกขาลงมุดนะ
อันนี้คาบานนาเต้ยเลย
เขาไม่ได้วาง
ขมิ้นบานนาเต้ย
เออ
อย่าเล่นกันหรอก
คือยัง
จบคลิปสำนี้เด้อพี่น้อง
บักอ้ายอย่าเล่น
ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อ
อ๋อโดนเยอะโดนตีกันเลย